มันต้องเชื่อมถึงกันได้หมดเลยนะครับเดินหมุนกันได้หมดแล้วผมก็เลยทำห้องน้ำขึ้นมาเป็น2ห้อง ห้องน้ำเนี่ยนะครับในแง่ของความปลอดภัยนะครับห้องน้ำเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีผมเปลี่ยนเป็นบานเลื่อนให้หมดเลยนะฮะประตูทั้งหมดเนี่ยเราใช้บานเลื่อนแล้วที่สำคัญคือห้องน้ำเนี่ยเราก็ต้องมีราวจับอย่างน้อยนะ1ข้างนะครับตามหลักกฎหมายเลยนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยนะฮะ แล้วก็ ตัว shower เนี่ยต้องมีเก้าอี้นั่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำโครงสร้างหนักก็ต้องเป็นเก้าอี้สำหรับนั่งได้นะครับเหมือนตามโรงพยาบาล ทีเนี้ยนะครับพอเป็น2ห้องเนี่ยผมก็เลยทำสเกลว่าอย่างน้อยเนี่ยรถเข็นเข้าได้สำคัญที่สุดนะครับก็คือช่องประตูช่องทางเดินทุกช่องนะครับมันจำเป็นที่ต้องอย่างน้อย90 เซนนะครับอันนี้จำไว้นะถ้าเกิดใครที่กำลัง ปรับปรุงก็แล้วกัน ช่องประตูนะฮะช่องประตูทั้งหมดนะฮะอันนี้แม้กระทั่งระหว่างเตียงเนี่ยผมก็เอา90ก็คือ900มิลนะครับนะอันนี้คือฟังก์ชันที่จำเป็นก็แล้วกันนะครับนะฮะ ส่วนในห้องเนี่ยจำเป็นจะต้องมีบุคลากรดูแลอันนี้ขึ้นอยู่ประเภทของศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะฮะอย่างที่บอกไปแล้วถ้าเป็น nursing care นะฮะเป็นผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อันนี้จำเป็นนะฮะ ผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณจำนวนพยาบาล1คนเท่ากับผู้ป่วย4เตียงนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะฮะแต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับ business model เรานะครับ